คลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาซงปลาแดก เฮ็ดปลาแดกพี่น้อง เฮ็ดปลาแดก อุปกรณ์เฮาก็บ่มีหยังหลายดอก ก็มีอันนี่ ปลาที่เฮาหมักใส่เกลือไว้เนาะค่ะพี่น้อง หมักไว้ประมาณจัก 2 อาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่งก็ได้เด้อพี่น้อง แล้วก็ฮำอ่อน คั่วก็ได้หรือบ่คั่วก็ได้พี่น้อง ถ้าอยากให้มันหอมก็คั่วเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ฮำ บางบ้านเพิ่นก็สิใส่ข้าวคั่ว ก็แล้วแต่หมู่บ้าน แล้วแต่อันผู้เพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะ เอา สิว่าจั่งใดล่ะ อัตราส่วนบ่ตายโตเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอา กะเอา นี่สิซงให้เบิ่งพี่น้อง ซงแล้วก็สิเอาใส่กระปุก อันเวลาอันหมักปลาเนาะค่ะ อยู่บ้านนี่สิพากันหมักใส่กระปุกไว้แบบนี้ค่ะ บ่ให้แมงวันมันเข้าไปไข่ใส่ได้ค่ะ มันไข่ใส่แล้วมันก็สิเป็นหนอนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาหมักใส่ชามใส่หยังปิดฝาไว้แบบบ่มิดชิดจั่งซี้ มันก็สิเป็นหนอนพี่น้อง นี่สิหมักใส่อันนี้ไว้เลย พอฮอดเวลาซงอันฮำ ก็สิเปิดออกมาเทใส่ชาม แล้วก็ซง แล้วก็เอากลับเข้าไปไว้คือเก่าในนี่ แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะพี่น้อง ใช้เวลาประมาณปีหนึ่งพี่น้อง ปีหนึ่งจั่งค่อยสิกินได้เด้อค่ะ จั่งค่อยสิเป็นปลาแดกให้เฮา ปลาแดกหรือว่าปลาร้านั่นล่ะพี่น้อง ถ้าบ่ฮอดปีมันก็สิเป็นจั่งใดล่ะ ก็สิว่ามันบ่เป็นปลาร้านั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าบางคนเพิ่นก็อยากกินเร็ว เพิ่นก็บ่หมักเค็มเนาะ คันหมักเค็มมันต้องใช้เวลาเป็นปี จั่งค่อยสิกินได้ ถ้าหมักบ่เค็มนี่มันก็สิกินได้เร็วอยู่ แต่ว่ามันสิโหน่ง มันสิเป็นปลาแดกโหน่ง มันสิเป็นกลิ่นโหน่งๆ หั้นแหมพี่น้อง ปลาแดกตำบักหุ่งโหน่งๆ บางคนก็สิว่ามันเหม็น มันบ่หอม มันล่ะพี่น้อง เอา บัดนี้สิซงแล้วเด้อบัดนี้ เอา ค่อยมาเบิ่งนำกัน นี่ อันนี้ปลาร้าที่เฮาหมักเกลือไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอามาซง สิเทใส่อันนี้ก่อน เอามา อันนี้หมักไว้โดนเลยพี่น้อง หมักไว้โดนแล้ว มันสิเป็นปลาร้าแล้ว บ่ได้ห้ำจักเทื่อ ห้ำกับคนเขาก็ได้เอามาให้ โรงสีก็ได้ สั่งได้ก็ลืม สั่งได้ก็ลืม เจ้าของโรงสี โอ๊ย ตาย ปลามันสิหลุดมือ มันจกเทเลย มันก็เป็นนั่นเนาะ ปลามันเป็นตัว มันก็เลยนั่นพี่น้องเอ้ย มันได้เทหนักจักหน่อย แม่งมันสิเป็นปลาแดกบ่พี่น้องเอ้ย ปลาก็ได้ หมักไว้โดนเลย กระปุกนี่หมักไว้โดนแล้ว ตั้งนานมาที่แรก ตั้งหัวแรก มันบ่มีปลา มันได้มาหน่อยๆ นึง นี่ค่ะ เทเสร็จแล้วบัดนี้เฮาก็สิเอาฮำใส่ ฮำพี่น้อง เอาฮำใส่ เอาสิกาเอาเด้อ เอามือฝ้ายเอานี่ล่ะ กาเอา ซงเอา จักสองสาม สามกำเบิ่งก่อนพี่น้อง สามกำเบิ่งก่อน ซงเบิ่งก่อน ซงเบิ่งก่อนว่ามันสิเป็นจั่งใด มันสิพอบ่ ซงเบิ่งก่อน บายเบิ่งก่อน หอม ทันได้เป็นปลาแดกแล้ว หอมอะ หอมฮำ หอมฮำแล้ว หอมฮำแล้ว เฮาก็กาเอาพี่น้อง กาเอา ถ้าใส่ฮำหลายมันก็บ่ดี กาให้มันพอดี ให้มันทั่วๆ โตปลานี่ล่ะพี่น้อง ให้ฮำมันทั่วๆ กับโตปลาเนาะ เฮาก็เบิ่งเอา มันเป็นวิถีชุมชน เป็นวิถีอีสานเฮ็ดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษพู้นล่ะพี่น้อง เวลาหน้าน้ำมามีปลาเนาะ เอาปลาขอนเอาหยัง เฮาก็เอามาเฮ็ดปลาแดกจั่งซี้ล่ะ มันได้หลาย มันมีหลาย เฮาก็เป็นการถนอมอาหารแบบหนึ่ง เฮาก็เอามาเฮ็ดปลาแดกไว้ถ้ากิน คันปลาน้อยก็เฮ็ดส้มปลาจ่อม เฮ็ดปลาเจ่า ซั้นก็หมักตากแดดจั่งซั้นล่ะพี่น้อง แล้วมันก็เก็บไว้บ่ได้โดนเท่าปลาร้าเนาะ ปลาร้าเฮาก็เฮ็ดไว้แล้วก็เอาไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวประกอบอาหารได้ ใส่ตำบักหุ่ง เอามาฟักบองเป็นแจ่วบองก็ได้เนาะพี่น้อง มันเฮ็ดได้หลายอย่างเด้ปลาร้านี่ มันประกอบอาหารได้ ซูมเบิ่งจักหน่อยก่อน มีใส่อีกจักกำ มันเป็นสีบ่อัดอวดตัวปานใด น้องเบิ่งใกล้ๆ ดู เบิ่งสิให้เบิ่งใกล้ๆ บัดนี้ละ ก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นี่ประมาณนี้ล่ะ เนี่ย มันสิเกือบเป็นปลาแดกแล้วนี่ เห็นบ่พี่น้อง มันสิใส่อีกจักหน่อย ก็สิพอดอก ก็สิเอาใส่กระปุกแล้วพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ มันสิเป็นปลาร้าแล้วเด้นี่พี่น้อง <laughs> มันหมักไว้โดน เอาคลิปนี้ก็ยาวแล้วพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ไว้คลิปหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่ มื้อนี้ก็พาเฮ็ดปลาร้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ